สวัสดีครับ วันนี้นะครับทาง Ai Sticker Shop นะครับจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะครับสำหรับงานป้ายหรืองานพวก part รถต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน wrap นะครับ หรือจะเป็นพวกงานป้ายงานไวนิลนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเทปกาวสองหน้านะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองสีนะครับ ตัวสีแดงนะครับก็จะเป็นตัวของ เทปกาวสองหน้าอเนกประสงค์นะครับ สามารถติดพวกงานป้ายนะครับ งาน part รถต่างๆนะครับ หรือเป็นโลหะได้เลยนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะมีหมดสองขนาดนะครับ ก็จะมีตัวขนาด ซ้ายสุดก็จะเป็นตัวหนึ่งเซนนะครับ หรือสิบมิลนะนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวยี่สิบมิลนะครับ ความยาวต่อม้วนนะครับ อยู่ที่ห้าสิบเมตรนะครับ ต่อม้วน มีความหนาอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าไมครอนนะครับ เป็นกาวเนื้อใสนะครับ ตัวนี้ แรงยึดเกาะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะครับ ตัวสีเหลืองนะครับ จะเป็นเหมาะสำหรับตัวติดไวนิลนะครับ ในการยึดไวนิลด้วยกันนะครับ หรือยึด ยึดไวนิลกับพวกสิ่งต่างๆนะครับ ก็จะมีสองขนาดเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นขนาดสิบมิลนะครับ แล้วก็ยี่สิบมิลนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ห้าสิบเมตรเช่นกันนะครับ เป็นกาวเนื้อใสนะครับ นี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างกาวนะครับ นี้เทปสีแดงนะครับ ก็จะเป็นตัวของ กาวสองหน้านะครับ เคลือบด้วยแผ่น พี อี ที นะครับ ก็ทำให้ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เนื้อค่อนข้างใสนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะครับ กาวค่อนข้างที่จะใสมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวลอกออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวอย่างเนื้อกาวนะครับ ก็จะเป็นเนื้อกาวใสนะครับ หนาอยู่ที่สองร้อยห้าไมครอนนะครับ ค่อนข้างเหนียวนะครับ ตัวนี้ ติดได้ทุกงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทรถหรืองานป้ายทั่วไปนะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นร้านป้ายโดยเฉพาะเลยนะครับ ค่อนข้างเหนียวนะครับ ตัวนี้ เป็นเทปสีแดงนะครับสำหรับงานอเนกประสงค์นะครับ ก็จะมีหมดสองขนาดนะครับ ก็จะเป็นตัวของ สิบมิลแล้วก็ยี่สิบมิลนะครับ ตัวถัดมานะครับ ก็เป็นเทปสีเหลืองนะครับ ก็เป็นกาวเหมือนกันนะครับนะครับ เป็นกาวเนื้อใส ก็ลอกสีเหลืองออกมาก็จะเป็นกาวเนื้อใสนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะเหมาะกับพวกงานไวนิลโดยเฉพาะเลยนะครับ ความเหนียวค่อนข้างเหนียวกว่านะครับ ความเหนียวค่อนข้างเหนียวกว่ามากเลยนะครับ